โอเค มาตั้งกี่โมงนะ10 โมง6 โมง ตี 4เอ๊ะมาทำอะไรครับเนี่ยตี 4มารอเลอันตี 4เลอันยังไม่ตื่นเลยแม่ อ่ะ แม่รีบมาหาเลยรอได้ โอเครักกันนะรักกันนะโอเค คิดถึงคิดถึงครับเอาเสื้อเหรอ4 ตัวเลยเหรอเอาเก็บแต่กระเป๋าเหอะงั้นนะ แน่นไปหมด อันนี้ฝากพี่ไปก่อนโอเคฮะ เดี๋ยวใจเย็นนะเจ้าแม่นะ นะครับ ขอบคุณครับ จ้ะ ถ่ายรูปไหนไหนรูป ขอบคุณครับครับ ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆนะฝั่งนี้ คนน้อยบอกจับมือไม่ได้จับขาแล้วกัน จับได้ครับจับได้ครับแต่ว่าอย่าดึงขนหน้าแข้งนะมีงานหนึ่งเป็นคนดึงขนหน้าแข้งไปแสบมากขอบคุณครับ แหวนด้วย ให้ไหมหมดเลยสิ ขอบคุณครับ ครับครับฝากตรงบันไดนิดนึงนะฮะ ให้ได้มีช่องเดินนิดนึงครับขอบคุณครับสวยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค ได้นี่มาปิดก้นหน่อยละ <laughs> โอเคละขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ มา ขอบคุณครับโอ้ มากันจนได้มากันจนได้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ จ้ามา นี่ชายฉกรรจ์ยกนิ้วให้เลย บอกยอมเลยยอมใส่แว่นมาอำพรางใช่ไหมกลัวเมียจับได้ แอบมาเที่ยวใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ มาอยากจะดูเอวของพี่เขาต่ออย่าเพิ่งนั่งสิอย่าเพิ่งนั่งแม่ อ่ะเพลงจัดมาเลยจ้ะ น้องทิว จ้าแม่ยังไงจ๊ะ แม่จะขโมยอะไรหนูป่ะ มือไม่ว่าง เอาแบงค์อะไรดีเอาแหวนเพชรดีกว่า ฝั่งนี้จ้ะแม่ นึกว่ามาตบไอ้นี่เอาเลิกเอาชัยเมื่อกี้ จ้าจ้ะเนี่ยจับมืออยู่เนี่ย จ้าขอบคุณนะครับมา ไปเป็นลมดีแล้วล่ะจะได้นิ่งๆ